บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากช้าง Ro d to E.I. c l a s s i ิ a l สารฝันสู่ความเป็นแชมป์เหนือแชมป์เมืม่อวันที่7กรกฎาคมที่ผ่านมากิจกรรมช้าง o ร d to E.I. c l a s s i ico โดยบริษัทไทยเบเวอร์เรจจำกัดมหาชนได้เดินทางมาสารฝันเหล่าสาวกลูกหนังณจังหวัดอุดรธานี เอ่อครับก็ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมกับโครงการนี้นะครับซึ่งมีช้างนะครับเป็นสปอนเซอร์ใหญ่นะครับซึ่งจุดประสงค์เนี่ยผมทราบว่านี่คือการจัดก,กิจกรรมให้กับเยาวชนของของของทุกภาคของของของประเทศไทยกละกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สําคัญมากๆในกะารที่จะให้เด็กนั้นได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับไม่ใช่ส่งเสริมเฉพาะว่าเอ่อให้เดินเส้นทางสูนน่สนนถนนสายฟุตบอลเท่านั้นนะครับยังให้เด็กด้นำร่วมออกกำลังกายร่วมกันนะครับสร้างความสัมพันธ์สร้าง ท่านตักเตะที่ดีต่อกันนะครับโดยใช้กีฬาเป็นสื่อฉะนั้นโครงการนี้เป็นโครงการที่ได้ประโยชน์กับสังคมอย่างมากๆซึ่งอะขอขอบคุณผู้บริหารของช้างด้วยนะครับรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายกับการสร้างทัานตกติที่ดีของกีฬานะครับโดยให้เด็กนั้นได้เข้าร่วมก,ก,กิจกรรมตรงนี้โดยกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเปิดตัวอย่างเต็มรูปแบบครั้งแรกพร้อมประเดิมสนามการแข่งขันฟุตบอล4ี่คนเพื่อเฟ้นหาผู้ชนะ ก้าวไปแข่งขันต่อในระดับภูมิภาคจากทีมทั่วประเทศโดยการแข่งขันศึกเส้นทางสู่แชมป์เหนือแชมป์จะมีไปจนถึงวันที่8กันยายน2555ดีครับก็สนุกครับเป็นวี่กี่วงกิจโครงการที่ช่วยให้เยาวชนทางกายาสิบกิจด้วยครับขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอร์เรจที่สนับสนุนที่ให้โครงการดีๆกับพวกเราครับ ไทยเบฟขอบันทึกช้างโรดทูอ e ไอคลาสสิค l สารฝันสู่ความเป็นแชมป์เหนือแชมป์เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทยบริษัทไทยเบเวเรดจำกัดมหาชน